นี่มันทำไรอะ่ะเ,เปล่าไม่เชือ่ออมา,าดูเฮ้ยเบาๆดีเรามันก็ได้ยินหรอกที่นี่เดิกล้า,าแหวถ่ายรูปจหะหรอที่แสนตาก็เห็นหมนันเไปนี่ยว,วิ่งนี่วิ่งนี่คุณคะเราสองคนรักกันฉันไม่ติดน,นะคะแต่อีเด็กสองคนนั่นสิใครเลยจ้าคุณก็อีคุณซีนกับเพื่อนของมันเองคะ ไม่เป็นไรนะคุณเดี๋ยวจีนลูกผมอะผมจะอบรมเขาเองส่วนไอ้กล้องอะเดี๋ยวผมใช้มันออกงั้นเดี๋ยวคุณไปจัดการให้ฉันด้วยนะต้องก่อนนะไม่เอาคุณไปจัดการให้เราเกิดคุณป้าคุณมีความสุขตั้งแต่กลางวันแสกๆเนี่ยนะคะคุณพ่อนี่แกพูดอะไรแาจีนแกเห็นร้วาฉันทําอะไรกับท่านประธานหรือคะคุณสี <S <S เดี๋ยวนี้เป็นเมียเก็บแล้วเชิดหน้าชูตาเหมือนงูเห่าเลยนะ คุณจีนสิคะมองฉันอย่างเนี้ฉันกลัวจังเลยค่ะนี่แกจะกลับบ้านดีๆหรือจะให้ฉันต่งกลับอเมริกาฮึ่มหนูไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละค่ะหนูจะอยู่ที่นี่ท่านประธานทาไหนคุณบอกว่าคุณจะยกบริษัทให้ฉันนี่คะ่ะอืมนี่คุณไม่ต้องกลัวนะของทุกอย่างผมจะยกให้คุณหมดอยู่แล้วจีนแกก็อีกคนนึงรักเขาเป็นแม่ซะ เหียวนี่เป็นแม่นะหนูยอมสิบนิ้วเนี่ยวาดหมายดีว่าจะฉันจัดก,การกนะคะคุณมึงตอหัวมึงย,ย,ยุดเดี๋ยวนี้นะลูกตาในที่สุดฉันก็รู้สักทีว่าแกไม่ได้รักลูกฉันจีนลูก <c oughs> ทำไมล่ะคะท่านประธานก็ฉันทำตามสุภาษิตโบราณนี่คะที่เขาว่ารักหัวให้ผูกรักลูกหลให้ตึงผูก ปากดีอยู่นะลองมาตอบเปีกตั้งดีไหมจะไม่ตอบเมื่อยมือหรอเบื่อทุเรียนมาลแล้วครับและผมเอาอีนาคัดายปสา,ปามาด้วยเจ้าจะบ,บอกสว่าเกจะใช่ช่วงนี้เทศกาลทุเรียนพอดีเลยก็เลยว่าเจ้าเปิดทุเรียนมาตีหน้าคนเล่นๆพ่อสนับสนุนเดี๋ยวฉันจะปอกให้น้ำลวก ไม mm. ่ป yeah, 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 yeah. <u> uh> ิลเลอร์หร well <forward> yeah! yeah, yeah! yeah. ืไเป็นไงเ็ลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้งๆๆที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ